มีนกกระยางตัวหนึ่งอาศัยอยู่ มีนิสัยไม่ดีและคิดไม่ดีกับผู้อื่น เช้าวันนี้นกกระยางออกไปหาอาหาร แล้วก็บินผ่านบึงแห่งหนึ่ง ซึ่งมีปลามากมาย เจ้านกกระยางจึงคิดหาวิธีหลอกกินปลาให้หมดให้หมดบึง
โอ้ ตรงเนี้ยอุดมสมบูรณ์มากๆเลย ดูสิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ยมีทั้งปลาทั้งปู โอ้ยน่ากินมากเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปวางแผนก่อน ท้องก็แฟบ ก็หิว เดี๋ยวขอไปวางแผนก่อนนะ กินเจ้าปลาเนี่ย ทีละตัวทีละตัวเดี๋ยวเราขอไปวางแผนก่อนนะ
และแล้วเจ้าปลาก็ไปคิดหาวิธีว่าจะทำยังไงดีล่ะข้าจะกินปลาทั้งให้หมดบึงเลย แล้วแล้วเจ้านกกระสาก็บินกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ เจ้าปลาน้อย สวัสดีจ้า สวัสดี ทำอะไรที่นี่เหรอจ๊ะ อืม อ๋อ เราเนี่ย เจอบึงที่ใหญ่กว่าบึงที่ท่านอยู่นะ เป็นบึงที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลย เต็มไปด้วยพืชน้ำนานาพันธุ์ทุกอย่างนะ มีอุดมสมบูรณ์กว่านี้ อะไรแห้งแล้งไปหมด เดี๋ยวเราพาท่านไปดีไหม เดี๋ยวเราเนี่ยจะคาบเจ้าไปเอง แต่ว่า ไม่มีนกกระยางตัวไหนที่จะไม่กินปลานะ แล้วเราจะไว้ใจท่านได้ยังไงล่ะ อ๋อ เราอะ เป็นเป็นนกที่ใจดี เราอะกินมังสวิรัติ เราไม่กินเนื้อสัตว์ เราอะกินผักกินหญ้ากิน แต่เราไม่กินพวกท่านหรอกเชื่อไหม เชื่อไหมอ่ะ เชื่อเถอะ อ่ะเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราพาเจ้าปลาตัวใหญ่ไปดูบึงก่อน
ไม่ต้องเชื่อ เดี๋ยวถูกกิน
ว่าบึงเนี่ย
เดี๋ยวถูกกิน
กว้างใหญ่แค่ไหน
ไม่ต้องเชื่อ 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 ไม่ต้องเชื่อเลย ไม่ต้องเชื่อเลย ไม่ต้องเชื่อ
โอ้ยข้าสัญญาข้ากิน
ไม่ต้องเชื่อ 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 ไม่ต้องเชื่อ
เจ เอา ไปไป
และแล้วฝูงปลาก็จึงตกลงกันว่าให้เจ้าตัวใหญ่และแข็งแรงที่สุดไปเป็นตัวแทนไปกับนกกระยาง เจ้านกกระยางก็คาบเจ้าปลาตัวใหญ่ให้ไปแหวกว่าย สำรวจจนทั่ว จากนั้นนกกระยางก็คาบเจ้า เจ้าปลากลับมาที่เดิม และแล้วเจ้านกกระยางก็ได้เวลาพลบค่ำก็บิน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 นำเจ้าปลาตัวใหญ่มาส่งเพื่อนๆ
นี่ไง เราบอกท่านแล้วว่าเราอ่ะกินมังสวิรัติเราอ่ะไม่กินปลา จริง จริงจริง ที่ใหม่มาแล้วนะบึงที่ใหม่นะน่าอยู่มากเลยน้ำใสสวยมากเลย เยอะแยะเลย มีเพื่อนเยอะเลยเราไปอยู่ที่นั่นกันดีกว่า สวยมากเลยนะพวกเรา ไปเถอะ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  ไปไหม ไปไหมเถอะไปเถอะ ก็อย่ากลัวสิไปอุ้ยฉันใจดี ไปไหมไปเถอะไปเถอะ ไป
ไป
แต่ว่าเจ้าตัวเดียวจะเอาพวกเราไปทั้งหมดได้ยังไงล่ะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยๆพาไปทีละตัว ทีละตัว เพราะเราก็มีอยู่ตัวเดียวคาบหลายตัวไม่ไหว เดี๋ยวเอาเจ้าตัวใหญ่ไปก่อน เพราะว่าเจ้าตัวใหญ่ยืนยันว่าที่โน่นน่ะ สวยมาก ใช่ เดี๋ยวเราจะพาเจ้าตัวใหญ่ไป พวกเจ้าก็ไปหาอาหารแถวฝั่งโน้นรอก่อน นะ เดี๋ยวเราพาเจ้าตัวใหญ่ไป ไปบ๊ายบาย ไปละเดี๋ยวเราพาเจ้าตัวใหญ่ไปก่อนนะ
และแล้วพวกปลาต่างๆก็ตกตอบตกลงกันว่าจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพวกอาหารพวกพืชน้ำต่างๆนานา เจ้านกกระยางก็เริ่มคาบเจ้าตัวใหญ่ที่สุดไป แล้วก็ไม่ยอมปล่อยลงน้ำและเจ้านกกระยาง เจ้านกกระยางก็ไม่ยอมปล่อยเจ้าปลาตัวใหญ่
เจ้าปลาตัวใหญ่หลงกลเราแล้วล่ะ โอ้ยเจ้ารอเราตรงนี้นะ เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
และแล้วเจ้านกกระยางก็กลับไปที่บึงเดิมไปรับ ปลาที่เหลือๆยังเหลืออยู่
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าปลา เจ้าอะหลงกลเราแล้ว เราอะจะกินเจ้าก่อนเลย ใหญ่มากเลย
ตายแล้ว
ปลาตัวเดียวเนี่ยไม่อิ่มเลย เดี๋ยวกลับไปเอาที่บึงอีก เดี๋ยวเอาก้างไปทิ้งก่อน
ตายแล้ว
และแล้วเจ้านกกระยางก็กลับไปที่บึงเก่า เพื่อจะไปเอาเพื่อนปลาที่เหลือของเจ้าตัวใหญ่กลับมา เอ๊ะ เจ้าระหว่างบินไปเจ้านกกระยางก็คิดวิธีอีกว่าจะทำยังไงดีล่ะข้าจะกิน
ตายแล้วเหรอ
เจ้าปลาที่เหลือ
เอาละเจ้าปลาน้อย เดี๋ยวเราอ่ะจะพาเจ้าอ่ะไปนะ โอเคไหม ค่ะไปค่ะ โอเค เจ้านั่งรอตรงนี้นะ นั่งรอนะ
และแล้วปลาตัวสองก็เป็นอาหารของเจ้านกกระยางอีก เจ้านกกระยางเนี่ยทำยังไงก็ไม่อิ่มสักทีเลยข้าต้องกลับไปบินกลับไปที่เดิมอีกแล้ว
เอาก้างทิ้งไว้แถวนี้แหละ
ปูแล้วแล้ว ตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวเจ้ารอเราอยู่ตรงนี้นะ
และแล้วนกกระยาง ก็บินกลับไปอีกรอบหนึ่ง
เพื่อนเราหายไปไหนหมดเนี่ยที่เหลืออยู่ตรงไหนหายไปไหนกันหมดน่ะอ่ะเจ้ารอนั่งรอเจ้านั่งรอเราอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหม เห็นเหรอ ไปบึงใหม่หมดเลยเหรอ ทำไมเจ้าปลานี่ทิ้งเราไปหมดเลย ไม่อยู่กับเรา กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม เออเหลือปูอยู่ตัวเดียวเหงาจังเลย
เอ้ยมันเป็นเพื่อนกับนกแล้วเหรอเอามา
เอาก้างไปทิ้งก่อน
ปูไปไหน ปูนั่นไงปู ตายแพ้อยู่ข้างหลัง
ใหม่เหรอ
แพ้อยู่ข้างหลัง
ใหม่หมดแล้วเหรอ โอ้เหงาจังยังไม่อิ่มเลยอ่ะ แต่เอ๊ะ เหลือเจ้าปูอยู่อีกตัวหนึ่ง ยังไม่อิ่มเลยทำยังไงดีล่ะเหลือเจ้าปูอยู่ตัวหนึ่ง
ปูไง
เดี๋ยวไปเอาเจ้าปูก่อน
ปูนี่อ้าว
เจ้านกกระยางเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่มและแล้วเขาก็คิดหาวิธีว่าเขาจะทำยังไงดี เขาจะได้กินเจ้าปูเนี่ยเจ้าปูดำตัวหนึ่งอยู่ที่ริมน้ำ
เจ้าปู อ้าวเจ้าปู เนี่ยเราอะก็ย้ายเพื่อนเจ้าอยู่ตรงนู้นหมดแล้วเจ้า อยู่อะไรในบึงที่แห้งแล้งอย่างนี้
ก็เหงาเหมือนกันน่ะ
เนาะไปเถอะเดี๋ยวเราพาไป
อุ้ยจะดีเลยเราอะไม่ตัวเล็กๆนะ
อุ้ยเดี๋ยวเราพาไปเรามีปากที่แข็งแรงแต่
แต่กระดองเรามันลื่นนะ
เอาเราไม่ตื่นแล้วอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ยังตาย
เรากอดคอเจ้าไปก็แล้วกัน
แต่เจ้าไม่กินอ่ะ
ก็เราก็บินเบาๆไง
เบาๆเหรอ
ใช่เจ้าเอาปากคาบเราเดี๋ยวเราลื่นตกลงไปเลย
อ๋อโอเคได้ได้ได้ตกลงตกลงให้เจ้าเอาคีมแต่คีบเราไว้แล้วกันนะเดี๋ยวเราพาไป ยอมไว้ก่อนยอมไว้ก่อน เอาไปยังไว้ใจได้เรากินมังสวิรัติเอาไปไปไปเอาเจ้าจะคีบเราตรงไหนล่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะไปเอาเอา
เบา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  เออเจ้าคีบเบาแล้วใช่ไหม
เบาแล้วเบาแล้ว
เบาแล้วนะ
เบาแล้วเราเบาแล้ว
เอาพร้อมยัง
ไปไปไป
เอาเอาเอาไป
และแล้วเจ้านกกระยางก็พาเจ้าปูบินไปที่บึงใหม่ เจ้านกกระยางก็ไม่ยอมร่อนลงผิวน้ำสักทีกลับบินไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่ริมบึง เจ้าปูก็แอบเห็น
เจ้าคีบยังไม่ถึงยังไม่ถึง
โอ้ยมันเลยแล้ว
ยังไม่ถึง เบาหน่อยเบา โอ้เดี๋ยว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 เจ้าแรงไปไหม
ไม่หรอกเมื่อไหร่เจ้าจะปล่อยเราลงน้ำอ่ะ
เจ้าอะหลงกลเราแล้วล่ะ โอ้เบาหน่อย เดี๋ยวเราอะจะกินเจ้าตรงข้างบนนี่แหละ
ถ้าเจ้าไม่ปล่อยเราลงนะเราจะหนีบคอเจ้าเลย
เดี๋ยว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 
นี่นี่
โอเคได้
อย่าแล้วนะ
จะปล่อยลงนะ อ๋อปัญญาดีเหลือเกิน โอเคเอาปล่อยปล่อยปล่อยเอาปล่อยปล่อย โอ้ยโอ้ย
เจ้านกเจ้าเล่ห์
โอ้ยเจ็บ
มีปัญญา
โอ้ย
ใช้ไปในทางไม่
โอ้ย
เราไม่เชื่อเจ้าหรอกไปเลย
โอ้ยไม่เอาแล้วเราไม่โกง
ดีไหมอ่ะ
และแล้วนกกระยางก็บินจากไปด้วยความเจ็บปวด และไม่กลับมาหลอกใครอีกเลยนับตั้งแต่นั้นมาพวกสัตว์ต่างๆก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะนิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอเสียงตบมือให้กับพี่ตัวละครหน่อยค่ะ
ดีค่ะ อ้าวไม่ใช่เหรอคะ อ๋อ นกกระยางนี่ชอบพูดอะไรนะ
โกห
โกหกดีไหมคะ ใครชอบโกหกยกมือ อุ้ยเด็กโรงเรียนนี้ดีจังเลยไม่มีใครชอบโกหกเลยอะเยี่ยมยอดมากเลยชื่นชม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เด็กครูแพรแสดงเป็นอะไรคะลูก โดนใครจับไปเอ่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเชียค่ะ วันนี้แสดงอะไรคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเต้ยแสดงอะไรเหรอคะ สวัสดีค่ะ แสดงเป็นอะไรคะ สวัสดีครับ ผมชื่อบีบีครับ แสดงเป็นอะไรครับ สวัสดีค่ะ คุณครูนุชค่ะ วันนี้คุณครูนุชแสดงเป็นปลาใช่ไหมคะ แสดงเป็นตัวอะไรลูก
ปูเป็นยังไงคะลูก
เจ้าปัญญา
โดนหลอกเลยใช่ไหมคะ อ่าเพราะว่าทำไม นกกระยางปัญญาแต่ว่าทำไมคะ หลอกผู้อื่นสุดท้ายก็ถูก ลงโทษเลย ขอบคุณค่ะเด็กๆ
ขอโดกประตูที่หน้าอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณค่ะ วันนี้หมดเวลา บายบายนะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ บายบาย